หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดงานประลองโอสถ ข้าไม่ได้อยากรู้เลยสักนิดเจียงจงเทียนมีท่าทางหยิ่งทะนงต่อหน้าคนอื่นตั้งแต่ไหนแต่ไรมีเพียงตอนที่อยู่ต่อหน้ากู้เยี่ยเท่านั้นที่กลายสภาพเป็นชายหนุ่มที่แสนโง่เขลาและถูกนางกลั่นแกล้งอยู่เรื่อยๆเจ้าไม่อยากรู้ แต่ข้าก็จะบอกกงหลีซังสำลักหนึ่งครั้งและพูดต่อด้วยสีหน้าที่ไม่สบายเท่าไหร่นักว่าพวกเขาต่างกลายเป็นปุ๋ยสำหรับบำรุงพืชไม้ใบดอกล้ำค่าในสวนหลังบ้านข้า กงหลีซังอย่าข่มขู่เด็กน้อยที่ยังเยาว์วัยด้วยคำพูดที่โหดร้ายเช่นนั้นสิกู้เยี่ยเตะไปที่ขาเขาเบาๆเด็กน้อยที่ยังเยาว์วัยอยู่ที่ไหนเล่ากงหลีซังมองไปรอบๆลานบ้านเอาเถอะพี่น้องตระกูลกู้ดูเหมือนจะอายุ สิบเอ็ด สิบสอง ปีก็ถือว่าพอเป็นเด็กน้อยเยาว์วัยได้อยู่แต่เด็กหนุ่มหน้าหมั่นไส้ที่อยู่ตรงหน้าคนนี้ อย่างน้อยก็ สิบห้า สิบหก ปีแล้วคุณชายหลายตระกูลช่วงอายุนี้ถึงแม้จะยังไม่แต่งงานแต่ก็พอรู้เรื่องการเข้าหอแล้วจึงไม่ถึงว่าเป็นเด็กแล้วกระมัง ใครจะไปรู้เล่าทันทีที่เขาหยุดพูดเจ้าหนูนั่นก็พูดขึ้นมาอีกครั้งเจ้ากล้าขู่ข้าหรือเจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นใคร รู้สิกงหลีซังยกขานั่งไขว่ห้างก็คือศิษย์หลานของแม่นางกู้สินะ เขาคือลูกชายของเจียงชิวผู้เป็นแพทย์โอสถใหญ่อันดับต้นๆของแคว้นตงหลิงศิษย์หลานของแพทย์โอสถใหญ่ไปหลี่ถ้าทำให้เขาเคืองใจระวังอนาคตเจ้าป่วยแล้วจะหาซื้อยาไม่ได้นะ กู้เย่อยู่ด้านข้างเตือนเขาอย่างใจดีแต่ในน้ำเสียงแฝงไปด้วยความยินดีบนความโชคร้ายของคนอื่น กงหลีซังไม่มีทางที่จะไม่รู้จักชื่อเสียงของแพทย์โอสถใหญ่เจียงชิวและแพทย์โอสถใหญ่ไปหลี่เนื่องจากแพทย์โอสถใหญ่เป็นผู้คนล้ำค่าในวงการแพทย์ไม่ว่าจะทำให้ผู้ใดขุ่นเคืองล้วนต้องมีปัญหาตามมาไม่น้อย สีหน้าของกงหลีซังแข็งทื่อไปเล็กน้อยจากนั้นก็กลับมายิ้มอย่างรวดเร็วแล้วกระซิบกับกู้เยี่ยว่าไม่ต้องกลัวยังมีเจ้าอยู่ไม่ใช่หรือองค์ชายเช่นข้าเชื่อมั่นในฝีมือการปรุงยาของเจ้า ไม่ว่าอย่างไรย่อมไม่เป็นรองสองคนนั้นแน่นอน กู้เยี่ยมองเขาด้วยใบหน้ากึ่งยิ้มกึ่งไม่ยิ้มแล้วพูดว่าลืมแล้วหรือข้าเป็นศิษย์ร่วมอาจารย์กับแพทย์โอสถใหญ่สองคนนั้น พี่เจียงน้อยผู้นี้ก็ถือเป็นศิษย์หลานของข้าถ้าเจ้ารังแกเขาแล้วเขาร้องให้มาฟ้องข้าเจ้าว่าข้าจะช่วยเขาหรือช่วยเจ้า รอยยิ้มบนใบหน้าของกงหลีซังหุบลงเขายิ้มเกรงแล้วพูดว่าเจ้าหนูนี่ยังไม่ยอมรับเจ้าเป็นอาจารย์อาไม่ใช่หรือเหตุใดเจ้าจึงรีบไปประคบประงมเขาถึงเพียงนี้ แต่ไหนแต่ไรข้าก็ช่วยคนใกล้ชิดอย่างไม่สนเหตุผล อาจารย์เคยบอกว่าการปกป้องคนของตัวเองเป็นประเพณีอันดีงามของสำนักเรา การที่กู้เยี่ยสามารถพูดอย่างไร้ตรรกะด้วยความมั่นใจเช่นนี้หลิงเจวียเฉินผู้เฝ้ามองดูนางทุกฝีก้าวก็ยิ่งรู้สึกตลกมากยิ่งขึ้น เมื่อเจียงจงเทียนได้ยินคำพูดของกู้เยี่ยดวงตาของเขาก็เปล่งประกายขึ้นสายตาที่มองไปยังกงหลีซังเต็มเปี่ยมไปด้วยการท้าทายอย่างมั่นใจภูมิหลังของข้าก็แข็งแกร่งขนาดนี้แหละ ก็ได้พวกเจ้าชนะแล้วกงหลีสังสะกดอารมณ์แล้วหันตัวกลับอย่างแรงจนเกือบตกลงจากเก้าอี้เอนกาย นี่ศิษย์หลานการพึ่งพาเพียงชื่อเสียงของผู้อื่นทุกสิ่งล้วนเปล่าประโยชน์การพึ่งพาภูเขาภูเขาอาจถล่มลงสักวันหนึ่งการพึ่งพาคนคนคนนั้นอาจหายไปในวันหนึ่ง การพึ่งพาตัวเองจึงเป็นเรื่องถูกต้องที่สุดกู้เยี่ยสั่งสอนเจียงจงเทียนราวกับผู้เฒ่าหัวโบราณ เดิมทียังคิดว่าเด็กหนุ่มหยิ่งยโสผู้นี้จะเถียงนางกลับไม่คิดว่าเขาจะเกาศีรษะแล้วพูดอย่างสงบเสงี่ยมว่าความจริงข้าก็ไม่แย่นะ ถึงแม้จะเทียบไม่ได้กับอาจารย์ลุงไปหลี่ แล้วก็เจ้าแต่ด้วยอายุแค่นี้ของข้าการที่สามารถบรรลุถึงขั้นแพทย์โอสถก็ถือว่าพบเจอได้ยากมากแล้ว ไปจิงเซวีนที่อยู่ด้านข้างพยักหน้าเห็นด้วยแล้วพูดว่าใช่แล้วอย่างคุณชายเจียงที่เป็นแพทย์โอสถตั้งแต่อายุสิบห้าปี หาได้ยากจริงๆไม่แน่ว่าอีกสิบกว่าปีให้หลังแคว้นตงหลิงของพวกเราอาจมีแพทย์โอสถใหญ่เพิ่มอีกหนึ่งคนก็เป็นได้ เมื่อเจียงจงเทียนได้ยินก็ยิ้มอย่างมีความสุขขอบคุณท่านลุงสามสำหรับคำพูดมงคลหลังจากที่ข้าได้มีคุณสมบัติแพทย์ใหม่ข้าจะส่งสินค้าให้จี้หมินถังของพวกท่านก่อนอย่างแน่นอน นายน้อยท่านยังไม่ได้รับคุณสมบัติแพทย์โอสถเลยคนรับใช้ผู้นิ่งเงียบและเคร่งขรึมที่อยู่ด้านหลังเขาพูดขัดอย่างกระทันหัน เจียงจงเทียนจ้องไปที่เขาแล้วมองไปยังกู้เยี่ยกลัวว่านางจะดูถูกจึงรีบพูดอธิบายว่าเดิมทีปีก่อนข้าจะเข้าร่วมการประเมินแพทย์โอสถแต่ท่านพ่อบอกว่าปีหน้าจะมีงานประลองโอสถที่จัดขึ้นทุกๆสิบปี ภายในงานได้รวบรวมแพทย์โอสถจากหลากหลายแคว้นการที่สามารถประลองกับพวกเขาจะได้รับประสบการณ์ที่มากกว่า ดังนั้นข้าจึงเลื่อนการสอบออกไปสองปี อ้อที่แท้ก็เป็นเช่นนี้การที่เขาจะมีคุณสมบัติแพทย์โอสถหรือไม่นั้นกู้เยี่ยหาได้ใส่ใจไม่แต่สิ่งที่นางสนใจมากกว่าก็คืองานประลองโอสถงานประลองโอสถที่จัดขึ้นทุกสิบปีตามที่เจ้าบอกจะจัดขึ้นในปีหน้าหรือ ใช่แล้วเจียงจงเทียนก็สนใจเช่นเดียวกันงานประลองโอสถที่จัดขึ้นปีหน้าจะจัดขึ้นที่เมืองฝานจิง ซึ่งเป็นเมืองหลวงของแคว้นตงหลิงเมื่อถึงเวลานั้น แพทย์โอสถใหญ่จากแต่ละแคว้นก็จะมารวมตัวกันและต่างประลองโอสถกันอย่างตื่นตาตื่นใจเพื่อตัดสินว่าผู้ใดคือแพทย์โอสถใหญ่อันดับหนึ่งก่อนที่อาจารย์ปู่จะหายตัวไปเขาเป็นถึง แพทย์โอสถใหญ่อันดับหนึ่งแห่งใต้ล่าถึงสองสมัยติดต่อกันท่านพ่อของข้าทำนายไว้แล้วว่าอาจารย์ลุงไปหลี่มีโอกาสสูงที่จะคว้าชัยชนะด้วยโอสถของเขา เมื่อพูดจนถึงตรงนี้เขาก็ชะงักลงแล้วหันไปพูดกับกู้เยี่ยว่ากู้เยี่ย เจ้าจะเข้าร่วมงานประลองโอสถในปีหน้าไหม เจ้าสามารถปรุงยา อีกทั้งยังสามารถผลิตโอสถและมีโอกาสที่จะเป็น แพทย์โอสถใหญ่ไม่แน่ว่าเจ้าอาจได้เป็นม้ามืดของงานประลองโอสถในครั้งนี้ก็เป็นได้ ฟังดูน่าสนใจนะเงื่อนไขการสมัครคืออะไรไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิกู้เย่เดินเล่นจนรู้สึกเมื่อยเล็กน้อยจึงนั่งลงบนเก้าอี้หินข้างๆหลิงเจวียนและจ้องมองเจียงจงเทียนด้วยตาเป็นประกาย เมื่อเจียงจงเทียนมองเห็นสายตาเย็นชาบนใบหน้าอันหล่อเหลาเหนือคนธรรมดาของหลิงเจวียเฉินก็รู้สึกว่าอีกฝ่ายเหมือนมีเจตนาประกาศความเป็นศัตรูต่อตนน่าประหลาดนัก วันนี้เขาเพิ่งได้เจออีกฝ่ายเป็นครั้งแรกแท้ๆและมั่นใจว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยพบเจอกันมาก่อนเขาจะเคยทำให้คุณชายผู้นี้ไม่พอใจได้อย่างไร เจียงจงเทียนส่ายหน้าสะบัดความคิดนี้ทิ้งและนั่งลงข้างๆกู้เยี่ยพูดอย่างไม่เกรงใจว่างานประลองโอสถถูกแบ่งออกเป็นการประเมินแพทย์โอสถและประลองโอสถ ครึ่งเดือนแรกจะเป็นช่วงการประเมินแพทย์โอสถรวมทั้งการอนุมัติแพทย์โอสถขั้นต้นและเลื่อนระดับแพทย์โอสถการอนุมัติแพทย์โอสถจำเป็นต้องได้รับการรับประกันจากแพทย์โอสถระดับกลางสามคนขึ้นไป หรือการเสนอจากแพทย์โอสถใหญ่หนึ่งคนจึงจะสามารถได้รับสิทธิการเข้าร่วม ออกการลงสมัครอนุมัติแพทย์โอสถขั้นต้นนั้น เริ่มเมื่อไหร่กันกู้เย่กังวลว่าอาจารย์จะกลับมาไม่ทันเวลานั้นทั้งศิษย์พี่ใหญ่ศิษย์พี่ไปหลี่ นางเคยได้ยินชื่อมาก่อนก็จริงแต่ไม่เคยได้เจอหน้ากันพวกเขาต้องเป็นเหมือนเจียงเสี่ยวเทียนแน่นอนคิดว่านางเป็นจอมหลอกลวงและไม่ยอมเสนอนางแล้วนางจะหาแพทย์โอสถสามคนมาเสนอชื่อจากที่ใดได้กัน ระยะเวลาการสมัครคือเดือนเจ็ดถึงเดือนสิบปีนี้เจ้าถามทำไมหรือเจียงจงเทียนอดถามไม่ได้ กู้เยี่ยเม้มปากและพูดอย่างไม่เต็มใจข้าก็เหมือนกับเจ้ายังไม่ได้คุณสมบัติแพทย์โอสถขั้นต้นเลย เจ้าเองก็ไม่ได้เข้าความการทดสอบเมื่อปีก่อนหรืออ้อข้ารู้แล้ว อาจารย์ปู่แค่แค่อาจารย์ของเจ้าต้องคิดเหมือนกับท่านพ่อของข้าแน่เลยไม่เป็นไรยังมีเวลาอีกเยอะข้าจะส่งจดหมายให้ท่านพ่อ ให้เสนอชื่อเจ้าตอนที่ลงสมัครให้ข้าด้วยเจียงจงเทียนส่ายหน้าอย่างตื่นเต้นเล็กน้อยที่แท้กู้เสี่ยวเย่ที่เก่งกาจขนาดนี้ก็ไม่ได้เป็นแพทย์โอสถเหมือนกับเขา